เบิ่งพี่น้อง เด็กน้อยบ้านโคกเว้าเล่นน้ำ เป็นตาม่วนแท้ว่าเนาะ แล่นขึ้นมาแล้วสิแล่นลงพะนะว่า ต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่งลงน้ำโขงของเด็กน้อยบ้านโคกเว้า เตรียมตัวแม่ เตรียมตัว เร็วๆ เตรียมตัว เตรียมตัว ระวัง ไปได้ มาแล้ว โอ้ <laughs> ตาม ตาม โอ้โห สุดยอด โอ้โห เด็กน้อย ผู้บ่าวน้อยบ้านโคกเว้าพี่น้อง เลิกบ่นะ เลิกเพียงใดนะ ท่วมหัวบ่
บ่ ประมาณนี้
ลองย่างเบิ่งดู ย่างเบิ่งดู โอ้โห เอ้า มันเลิกอยู่ตัว เออ โอ้ ท่วมหัวพี่น้อง โอ้ ท่วมหัวครับผม แล้วว่ายน้ำเป็นสุคนตีนี่นะ เอ้า ว่ายน้ำบ่เป็นคือ ฮะ
บ่ห้า ว่ายน้ำยังบ่เป็น
เอ้า บ่ละคือลงน้ำแล้วว่ายน้ำบ่เป็นนะลูก อย่าไปเลิกเด้อ หัดว่ายให้ หัดว่าย แล้วผู้อื่นนี่ว่ายเป็นเบิดบ่ครับผม โอ้ อันนั้นว่ายเป็น อันนั้นว่ายเป็น บักหลานี่กำลังหัดอยู่ อยู่ ป.5 นี่กำลังหัดอยู่ หัดบักหลา หัดให้มันเป็นนะหมู่ เออ ผู้นั้นไปกลางวังแล้ว <laughs> อย่าไปเลิกไล่ลูกเอ้ย เข้ามา <laughs> โด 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 แสดงว่ามันเลิกลงไปเรื่อยๆ ติครับ ย่างไปไกลมันก็เลิกไปเรื่อยๆ ติ เอาผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งไปได้แล้ว เอาปลาตอดตีน <laughs> สองคนตาม โต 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 <laughs> โอ้ย เป็นตาเย็นดีนะพี่น้อง เป็นตาเล่นน้ำนะบ่
คลิปเดียวอะ
<laughs>
เตะ เตะ ฟาดกระโดดฟาด บ่ บ่รู้
เล่นหยังกันพุ้นนะ ตุ้มบ่เนาะ ปะโถ เตะตะกร้อ <laughs> บ่จำเป็นต้องมีสระว่ายน้ำพี่น้อง เพราะว่าเฮามีสระตามธรรมชาติ สระแม่น้ำนานาชาติ สระแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็สร้างความสุขให้กับเด็กน้อยบ้านโคกเว้าได้อย่างหาประมาณบ่ได้ อยู่ ป.ใดกันแน่แล้วครับผมนี่นะ ยังแจ้งจันทน์ นี่เรียนห้วยคอบ เอาโรงเรียนบ้านโคกเว้าบ่มีติ โอ้ บ้านโคกเว้าต้องไปเรียนห้วยคอบพี่น้อง
อันนี้มันบ่เกี่ยว
เนี่ย เด็กน้อยบ้านโคกเว้า แต่ว่าไปเรียนโรงเรียนห้วยคอบห้วยเหียม อีกผู้หนึ่งเนี่ยเรียนอยู่แก่งจันทน์ แก่งจันทน์นี่หัดคัมภีร์ติ พี่น้อง เบิ่งเราสิโชว์การเตะขี้ดินทราย ปีนปึ๊บให้เบิ่งด้วย เอาปีนเร็วๆ รอรับอยู่เนี่ย รออยู่เนี่ย โอ้ย ลีลาปานกระเบียงบ่เฮ้ย <laughs> ตั้ม ปะโต กระโดดตบพัว กระโดดตบพัว <laughs> นี่เปรียบเด่นความสุขของเด็กน้อยบ้านเฮาพี่น้อง บ่หาตั้งแต่ไปห้าง บ่หาตั้งแต่ไปย่างอยู่หม่องหรูๆ มันก็สร้างความสุขให้เด็กน้อยบ้านเฮาได้ อีกสองคนกำลังสิเตรียมตัวแล่นลงแม่น้ำของ กำลังเตรียมตัวสิแล่นลงมาครับผม